ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Thaifex แล้วก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่มันเพิ่งเป็นวันแรกของงาน Thaifex เท่านั้นนะ งาน Thaifex จะจัดขึ้นวันที่ 28 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 มิถุนายน ฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังมีเวลาว่างอยู่ อยากให้แวะมาจริงๆ แล้วก็วันนี้จะแอบมาเปิดไฮไลท์นิดนึง เป็นโซนของ Japan Pavilion โดย JETRO เขาเป็นหน่วยงานที่รวบรวมแบรนด์จากญี่ปุ่น ทั่วประเทศญี่ปุ่นมารวมอยู่ที่งานนี้ ใครที่อยากจะหาวัตถุดิบญี่ปุ่น ใครเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น หรืออยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น คลิปนี้พลาดไม่ได้ เพราะผมจะ select วัตถุดิบที่แปลกๆ ใหม่ๆ และดีๆ มาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วผมเชื่อว่าหมดงานนี้บางครั้งจะไม่มีโอกาสเจอกับบริษัทเหล่านี้แล้ว ฉะนั้นคลิปนี้ตั้งใจดูและมาเดินงาน Thaifex เลย ร้านอาหารญี่ปุ่นเราปัจจุบันน่ะมันเกิดขึ้นมากมายเป็นดอกเห็ดมาก ซึ่งสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไป 10-20 ปีที่แล้วมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะ ที่เราจะสามารถหาวัตถุดิบที่นำเข้าจากญี่ปุ่น แต่ว่าณปัจจุบันที่การค้าขายมันเสรีมากยิ่งขึ้น เอาง่ายๆนะวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าใครอยากจะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น ทุกประเภทร้านอาหารญี่ปุ่นน่ะเราสามารถหาวัตถุดิบได้เหมือนเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย เพียงแต่ว่าตัวเลือกวัตถุดิบบางอย่างที่เฉพาะตัวเนี่ยมันอาจจะยังหาไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นี่คือโอกาสเดียวที่เราจะสามารถเข้าถึงวัตถุดิบของญี่ปุ่นในแต่ละเมืองได้เลย แล้วก็วันนี้ผมตั้งใจ select วัตถุดิบของเมืองแต่ละเมืองมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยปัจจุบันน่ะเราสามารถเข้าถึงวัตถุดิบแบบนี้ได้แล้วนะ แต่มันก็ต้องเสียเวลาไปหาซัพพลายเออร์ตามที่ต่างๆนะวันนี้ในคลิปนี้เราจะรวมวัตถุดิบจากประเทศญี่ปุ่น และจากซัพพลายเออร์ญี่ปุ่นจริงๆ มาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วถ้าทุกคนเสียเวลามาเดินงาน Thaifex โดยมาอยู่ในโซน Japan Pavilion ตรงนี้ผมเชื่อว่าเราจะมีวัตถุดิบที่ได้กลับไปทำร้านอาหารเราอย่างแน่นอน โอเค ผมว่าเรามาเริ่มกันที่บูธแรกเลยดีกว่า ถ้าพูดถึงวัตถุดิบญี่ปุ่นจะไม่พูดถึงเนื้อวากิวญี่ปุ่นก็ไม่ได้ บูธนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคาโกชิมะวากิว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่คนญี่ปุ่นเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมคนไทยครับ
เป็นคนไทย ทำไมเขียนว่าคาโกชิมะวากิวครับ
ครับเพราะว่าเนื้อของเราเป็นเนื้อคุโรเกะวากิวครับที่มีต้นกำเนิดมาจากคาโกชิมะครับ
คุโรเกะวากิว
ครับผมเป็นเนื้อวัวดำอะครับครับ
เนื้อคาโกชิมะมันต่างจากเนื้อวัวเมืองอื่นยังไงครับ
ครับ เนื้อคาโกชิมะของเรานะเป็นสายพันธุ์ที่มีการปรับปรุงพันธุ์นะครับตั้งแต่มาตั้งแต่โบราณแล้วก็เป็นเนื้อที่ได้รับรางวัลแชมเปี้ยนโอลิมปิกครับปี 2022 ครับผมจาก 9 สาขาได้ตั้ง7 รางวัล7สาขาครับ
เห็นป่ะ เราเห็นลายหินอ่อนป่ะ เฮ้ยมันสวยมาก
สวยไหมครับ
แอบบอกราคาได้ไหมว่าเริ่มต้นอยู่ประมาณโลละกี่บาท
ราคานะครับก็ 2,000 ต้นๆนะครับผม
เฮ้ยไม่แพง
2,000 ต้นๆครับ
เอาง่ายๆนะ 2,000 ต้นๆ สมมุติว่าร้านอาหารซื้อไป 100 กรัมตัดเสิร์ฟลูกค้าต้นทุนก็อยู่ประมาณสัก 200 นิดๆต่อ 100 กรัม แต่เราอาจจะ
ใช่
mark up ราคาเป็น 600 700 800 ก็ได้แล้วแต่เรา
ครับ
อ๋อ
Chuck short rib ครับเป็นจุดเป็นส่วนที่อยู่ใกล้ๆคอจะอยู่ระหว่างไหล่กับคอครับ
เฮ้ยละลายละลาย
ละลายละลายเลย
ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังหาเนื้อญี่ปุ่นเข้าร้านคาโกชิมะวากิวอยู่หัวมุมพอดีเป๊ะหาง่ายแน่นอนใกล้กับประตูทางเข้าเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
เรามาดูอีกบูธหนึ่งดีกว่า มันหวานญี่ปุ่น premium aging ยาคิโมยะ sweet potato สวัสดีครับ คุณอะไรครับ
คุณฮิบิกิครับ
คุณฮิมิกิเป็นคน
ครับ ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นแต่ว่าพูดไทยได้
นิดหน่อย
นี่หน่อยมันหวานของบริษัทชื่อว่าอะไรครับ ยากิโมยะ
ทีนี้แบรนด์นี้วันที่สุดที่ญี่ปุ่นเป็นอันนี้นะครับ50% Brix ก็เป็น sugar level
มันหวานของญี่ปุ่นเนี่ยปกติมันจะหวานแค่ 30% มันอาจจะหวานไม่มาก แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความหวานในตัวมากมันก็เลยอร่อย
แล้วก็อันนี้ย่างมาแล้วก็ไม่ต้องย่างใหม่
ย่างจากญี่ปุ่นมาให้เลย
ใช่ ก็อันนี้ให้ละลายเฉยๆ ก็อันนี้ใส่กับนม
อันนี้มันหวานเหรอครับ
ใช่ ใส่มะหวานด้วยกับนม
นมอะไรนะ นมมันหวาน นมมันหวาน
เป็นลาเต้มะหวานครับ
เชี่ย
<laughs>
มันมีเนื้อมันหวานอยู่ในนม แล้วพอเขาใส่น้ำผึ้งไปนิดนึงอ่ะ อร่อย ถ้าร้านไหนสนใจอยากหามันหวานที่หวานกว่าปกติไปขายในร้านแบบที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะย่างมาให้เรียบร้อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จะไปผสมนมทำเป็นลาเต้มันหวานก็ได้ ติดต่อบริษัทนี้ได้เลยครับแฟลปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ผมเล็งเมื่อกี้เห็นหอยเชลล์น่าสนใจมาก ถือเลยครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อเบลค่ะ
ชื่อเคสเกะอิชิซากิครับเคส
เคสเกะเคสเกะ
เคส เคส
ครับต่อครับ ปกติเราก็จะเห็นวัตถุดิบหลาย ๆ อย่างมันมาเป็นสด อันนี้เราเห็นเป็น frozen ด้วยทำไมมันมีทั้งสดแล้วก็ frozen นะครับ
ตัวนี้ก็คือเราจะมีตัว choice ให้ลูกค้าเลือกค่ะ ทั้งสดและก็ frozen ค่ะ
ทีนี้อยากถามคำถามคือผมเข้าใจแหละว่า frozen มันจัดการง่ายกว่า แต่คุณภาพมันจะสู้สดได้ไหม
คุณภาพสู้ไม่ได้ค่ะ แต่ของเราจะ drop ลงมาแค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าเวลา frozen เรา frozen ทั้งเปลือกค่ะ ซึ่งใช้เวลาแค่ไม่นานค่ะ
อ๋อ
อยู่อุณหภูมิข้างนอกก่อนที่เรา frozen ไม่นานเลย
ก็คือเทคโนโลยีของญี่ปุ่นในการ frozen น่ะมันมากกว่าที่ประเทศไทย ฉะนั้นคุณภาพของ
แน่นอนค่ะแน่นอน
frozen วัตถุดิบที่มา เอาจริงๆ ถ้าเชฟเขาเก่งเนี่ยไม่รู้เรื่อง
อ๋อ แทบจะแยกไม่ออกเลยค่ะ
อ่ะอย่างเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ยก็เป็นแบบเป็นตัวเลย ถ้าไม่ได้อยากได้เป็นแบบฝา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็มีแบบเป็นตัวเข้ามาให้ลูกค้าเลือกแบบนี้ก็จะ B2B ยกกล่องก็จะ10กิโลแต่ขายปลีกในงานเนี่ยเรามีนะคะ ตอนนี้ขายปลีกก็คือตกไม่ถึงพันค่ะ เฉพาะตัวนี้
กิโล
อันนี้1กิโลค่ะ ตัวนี้ก็1กิโล450 บาทค่ะ เฉพาะในงานนะคะ
โหไม่ถูกถูกมาก ก็แสดงว่านะวันนี้ถ้าคนดูคลิปนี้อยู่ซึ่งจะลงวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
เฉพาะในงาน ค่ะ
ก็ยังมาซื้อทัน
2วันสุดท้ายที่จะขายค่ะ
อ๋อ2วันสุดท้ายก็คือวันที่
31และวันที่1ค่ะ
31 และวันที่ 1 ฉะนั้นต่อให้ไม่เป็นร้านอาหาร แต่ถ้าอยากซื้อไปกินที่บ้าน ถูกกว่าซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตมหาศาล
100%ค่ะถูกค่ะใช่ค่ะ
แค่มาซื้อก็คุ้มแล้วทีนี้ที่ผมสนใจปกติเราเห็นอูนิอ่ะมันมาเป็นสด อันนี้ frozen เขาทำอะไรอ่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็ทานเหมือนสดเลยค่ะละลายง่ายๆค่ะชิลธรรมดาค่ะสามารถทานได้เลยแล้วก็หวานอันนี้รับประกันแน่นอนค่ะ1บล็อกเฉพาะในงานนี้880 บาทจำนวนจำกัด
ไม่แพงนะ อาจจะมองว่า เฮ้ยทำไมกล่องเล็กแค่นี้มัน 800 กว่าบาทเกือบพัน เราลองไปกินซูชิอูนิตามร้านญี่ปุ่นสิ แล้วจะรู้ว่าไอเนี้ยมันซูชิอยู่กี่คำ ไม่เอาวาซาบิเอาแค่นี้พอละครับ คือเอาจริงๆถ้าร้านญี่ปุ่นซื้อไปใช้อ่ะ ผมว่าคุ้มนะ ราคาดี อันเนี้ยสองอย่างเนี้ยมันเป็นหอยเชลล์โอตาเตะแบบ frozen แต่ว่าอันเนี้ยมันมาเป็นต้มวันนี้เขาเลยมาย่างให้เรากิน แต่ว่าอันนี้คือหลังจากรอให้มันไว้ในตู้เย็น chill ก็ออกมากินเลย อร่อยอร่อย เฮ้ยโอเค สนใจรีบติดต่อเลยราคาถูกมาก ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว สรุปอีกที ถ้าเป็น frozen แบบนี้1กิโลมาทั้งตัวเลยนะ แค่ 450 เท่านั้น แต่ถ้าเฉพาะเนื้อข้างในเลยเนี่ย แล้วเป็น frozen 800 บาท สนใจรีบมาซื้อ 2 วันสุดท้ายเท่านั้นครับ ซึ่งนอกจากเราจะสามารถมาอัปเดตเรื่องวัตถุดิบแล้วเนี่ย วันนี้มันจะมี cooking show ด้วยโดยเชฟออฟเป็นเชฟกระทะเหล็กแกจะมา cooking show ในเรื่องของหอยเชลล์แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราปล่อยให้แก cooking show ไป แล้วก็เดี๋ยวตอนแก cooking เสร็จ เราอาจจะมาพูดคุยกับแกสั้นๆ แต่ที่จะบอกให้ฟังคืออะไร วันนี้อาจจะไม่ทันดูเชฟในการสอน แต่วันที่ 30 31 จะมีเชฟบิ๊ก เชฟบิ๊กเนี่ยจะเป็น top chef อันดับหนึ่งเลย สนิทกันรู้จักกันดี โคตรมีฝีมือ ฉะนั้นใครอยากมาอัปเดต การยกระดับอาหารญี่ปุ่น การปรุงวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่น อย่าลืมมาดูเชฟบิ๊กกัน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราดูเชฟออฟกัน มันช่วยให้รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าชิโอโคจิก็คือชิโอแปลว่าเกลือมันจะมีความเค็มนิดนึง แต่ไม่ใช่เค็มเหมือนเกลือปลี๊ดเลยนะครับ มันจะมีความนัวๆมีความกลมกล่อม มีความอูมามิอยู่ในนั้นด้วยนะครับผม
อ๋อ
ครับลองชิมดูครับ
รสชาติเปลี่ยนเลยอ่ะ
อร่อย
เราบอกราคาคร่าวๆสำหรับร้านอาหารที่จะซื้อไปใช้ได้ไหมครับว่าเปอร์500 กรัมมันราคาประมาณเท่าไหร่
500 กรัมก็ประมาณ 500-600 เยน
เอาก็ไม่แพง ตัวชิโอโคจิเนี่ยที่เราเอาไปหมักไก่ที่กำลังได้กินเนี่ยถ้าเป็น 500 กรัม ราคาประมาณ 500 เยน หมักได้ 5 กิโล 500 เยนก็ตกประมาณสักไม่เกิน 200 บาท 100 กว่าบาท ก็โอเคนะ ราะว่าอย่าลืมว่าเราทำเป็นอาหารญี่ปุ่น เวลาเราขายอ่ะมันได้มูลค่ามากกว่าอาหารประเภทอื่นอยู่แล้ว ถ้าเขาสนใจอยากจะติดต่อครับ
ครับผมติดต่อมาที่เราเลยที่ Marukome Thailand
โอเคก็เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ติดต่อไว้ให้ ผมว่าก็เป็นอีก option หนึ่งของร้านอาหารญี่ปุ่น หรือจะเป็นร้านอาหารประเภทไหนก็ได้ แต่อยากขายวัตถุดิบหรือขายอาหารแบบญี่ปุ่นที่
ใช่ครับ
เชฟไม่ต้องทำเป็นเลยก็ได้ แค่มีเพสมหัศจรรย์ตัวนี้ครับก็ทำอร่อยได้แน่นอน
ครับผม
ให้
Hello, how are you?
Hello, how are you? Fine.
Shohei. Nice to meet you.
So what is this?
Actually, the balance the Japanese seasonings like wasabi, yakiniku, which is barbecue sauce, which is quite popular, and yuzu, yuzu, yeah, yuzu, yakiniku, wasabi, yakiniku.
เดี๋ยวนี้ร้านอาหารน่ะมันก็จะมีหลากหลายประเภทญี่ปุ่นถูกไหมเขาก็เลยผลิตซอสที่เป็น seasoning เนี่ยสำหรับแต่ละประเภทอาหารเลย อย่างยกตัวอย่างอันเนี้ยเขาก็เป็น dressing yuzu flavor ก็เป็นซอสสำหรับใส่พวกสลัดอะไรที่มันเป็นยูสุก็ไม่ต้องเสียเวลาไปผสมเอง
Yes.
แต่ว่าร้านอาหารมันไม่ใช่แพ็คแค่นี้นะ มันจะเป็นแพ็คที่ใหญ่กว่านี้บาร์บีคิวซอสแต่ว่ามันมีวาซาบิ flavor เออก็ดีเนาะแต่มันก็จะไม่เหมาะกับคนไม่กินวาซาบิอย่างผม พวกนี้ก็เป็นสำหรับปิ้งย่าง
Yes.
แต่ว่ามันก็จะแยกเป็นรสชาติเลย ซอส sweet หวานๆหน่อยกับ
Sweet.
medium spicy ก็เผ็ดนิดหนึ่ง
Yeah.
สำเร็จเลย อันนี้ก็คือจริงๆ มันก็คือเป็นบริษัทที่ทำซอสสำเร็จแหละ
Yeah. Actually, this powder.
อันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวผสมวาซาบิ ซึ่งปกติก็ไม่ได้กินนะ มันมีความวาซาบิเบาๆ ไม่ได้หนักมาก คนไม่กินวาซาบิอย่างผมก็กินได้ อร่อยอร่อย ถ้าใครสนใจแบรนด์ที่ชื่อว่าไดโซ
大小
ไดโช
大小
ไดโช
大小。
แบรนด์สำหรับใครที่สนใจแบรนด์ที่ชื่อว่าไดโช <laughs> ก็ติดต่อได้เดี๋ยวจะแปะ contact ไดโช <laughs> ก็จะแปะ contact ไว้ให้อย่างที่บอกว่าจัดซื้อของห้างไหนซูเปอร์มาร์เก็ตไหนสนใจ จะขายเป็น B2C ก็ได้ หรือซัพพลายเออร์ไหนที่หาวัตถุดิบญี่ปุ่นไปขายร้านอาหารก็ติดต่อได้ありがとう
ありがとうございます。
เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเชฟ
อันนี้เป็นเมนู scallop ดอง
scallop ดอง
ใช่หอยเชลล์ดองเนี่ยแหละครับผม
ร้านอาหารทั่วไปทำได้ง่ายๆไหมอ่ะ
ทำได้แน่นอนไม่ยากและดูดิว่าปกติหอยดองทั่วๆไปเขาจะดองด้วยโชยุสีมันจะเข้มพี่อ๊อฟดองออกมาให้เป็นสีนี้หอยจะได้ไม่เสียสี
เชฟออฟทำร้านอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำร้านที่ยังดังอยู่ตอนนี้ชื่อร้านเลดนิเกะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเปรู
เลน ญี่ปุ่นเปรูอะครับอยู่ที่ไหนครับ
เย็บ อยู่สุขุมวิท38ครับ
เมื่อกี้เกริ่นกับเชฟแล้วว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำพูดคุยกับเชฟครับนะครับผม
ยินดีมากๆครับผม
แล้วก็ถ้าใครจริงๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะคืนเนี่ยพยายามตัดลงให้ทันพรุ่งนี้เชฟน่าจะมาอีกวันหนึ่ง
ตรงนี้อีกทีครับพรุ่งนี้
ตื่นเช้ารีบขับมาเลยผมว่าน่าจะแล้วก็อยากให้มาดูวิธีการทำด้วยตาตัวเองจริงๆจะได้เอาไปทำที่ร้านตัวเอง
ฮะ ได้ครับผม
ได้ครับเชฟขอบคุณครับขอบคุณครับสั้นๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับผม
หลังจากที่เราดูของคาวไปหมดแล้วเราก็ต้องมาดูเมนูเครื่องดื่มของญี่ปุ่นนั่นก็คือมัทฉะครับเมื่อกี้ได้ลองชิมแล้วครับอร่อยดีแต่ความรู้เรื่องมัทฉะผมเรียกว่าศูนย์หรือติดลบเลยแล้วผมเห็นชื่อเยอะมากมันต่างกันยังไงครับ
ตัวมัทฉะค่ะของเราจะมีทั้งหมด 5 เมือง
อ๋อนี่คือแต่ละเมืองเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมัทฉะ 5 เมืองค่ะ จะเป็นนิชิโอะจากจังหวัดไอจิ อุจิ เกียวโตค่ะ แล้วก็ยาเมะจากฟุกุโอกะ ฮงยามะ ชิซูโอกะ แล้วก็ชิบูชิจากคาโกชิมะคือแต่ละตัวเนี่ยจะมี taste note ต่างกัน รสชาติเขากลิ่นและก็รสจะต่างกัน
พูดง่ายๆมันก็เหมือนกาแฟจากแต่ละประเทศคนละดอยอ่ะ
ใช่ใช่แบบนั้นเลย
อ๋อเหรอ
ก็คน
ผมเข้าใจมาตลอดว่ามัทฉะมันก็คือมัทฉะแหละ
จะคล้ายๆกาแฟเลย คือจริงๆมันก็จะมีความพิเศษของตัวเองในแต่ละพื้นที่ที่ปลูกอะค่ะ จะมีรสชาติไม่เหมือนกันเลย
ผมควรลองอันไหนครับ
จริงถ้าส่วนตัวแนะนำคนไทยจะชอบทานนิชิโอะตัวแรกเลย
แล้วยังไงอะลองเทียบกับฮอนยามะ
ได้ค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกตัวใช้สูตรเดียวกัน ที่ต่างกันก็คือพื้นที่เลย ต่างไหมคะ
เอาเออว่ะไม่เหมือน
แล้วลองตัวนี้ดูก็ได้ค่ะ
แต่ผมชอบอะไรที่ไอเดียฮอนยามะเนี่ย
อย่างตัวคาโกชิมะตัวเนี้ยค่ะ จะติด smoky นิดนึง
อ๋อซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ละร้านที่เขาชอบ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเน้นไปขายปลีกหรือขายเข้าร้านอาหารนะครับ
เรามีทุกแบบเลยค่ะ มีทั้ง B2B แล้วก็ B2C ด้วย
อันนี้คืออะไรอ๋อมันคือเกรดแบบพิธีเลยใช่ป่ะ
อันนี้เรา ใช่ค่ะ จะมีเกรดตัวเกรดพิธี
อ๋อ
ตัวพรีเมียม แล้วก็ตัว starter
หมายถึงว่าแต่ละเมืองของเขาอ่ะก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นเกรดพรีเมียมไปจนถึง
ใช่ ใช่
ceremonial
ใช่
สมมติผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วผมอยากจะเอามัทฉะไปขายแต่ว่าเราเรียกไม่เป็นเราสามารถมาขอ consult จากแบรนด์ได้
ได้ค่ะ
ผมว่าดีที่สุดคือเราไม่ได้แค่ซื้อของแต่เรามาขอความรู้บริษัทซัพพลายเออร์ด้วยเพราะว่าอย่างบริษัทนี้แบรนด์โอคุชะมัทฉะก็คือเป็นบริษัทลูกของที่ญี่ปุ่น 100% เลยแต่เขาก็จะมีโนว์ฮาวเฉพาะตัวเรื่องมัทฉะแหละเราเรียนรู้เรื่องของคาวไปแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องเครื่องดื่มแบบญี่ปุ่นกันนะครับกับแบรนด์โอคุชะมัทฉะของบริษัท
ใช่
C Point Thailand เดี๋ยวใครสนใจมัทฉะอันนี้เราก็จะแปะเบอร์ติดต่อแปะ contact ติดต่อไว้ให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เราไปมัทฉะเจ้าแรกไปแล้วเรามาดูอีกเจ้าหนึ่งเขาบอกว่าเป็นบริษัทใหญ่เลยนะแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบเลยเราให้เห็นเขาเรียกอะไรใบอะครับ
เทนฉะค่ะ
เทนฉะฉะแปลว่าอะไรครับ
อันนี้เทนฉะ ก็คือว่าเวลาเราทำมัทฉะนะคะก็คือตัวใบชาแห้งเนี่ยเราจะเรียกว่าเทนฉะจากตัวเทนฉะเนี่ยเราก็จะไปบดให้มันเป็นผงที่เราเรียกว่ามัทฉะ
ครั้งแรกที่เรารู้ว่าอ๋อมันเป็นใบอย่างนี้เขาเรียกเทนฉะนะไม่ใช่มัทฉะ
นั่นแหละค่ะโอ้ต้องดูใบต้องดูพื้นที่เนี่ยค่ะในการปลูกต้องขออนุญาตนี่
ดูไหน อันนี้ผมต้องเรียกว่าอาจารย์แล้วถูกไหมครับเป็นระดับ
เรียกพี่จิ๊บดีกว่าไหมอ่ะ
พี่จิ๊บเหรอครับ
นี่อ่ะนี่ก็ได้
เหมือนพี่ไม่ได้อยู่เหมือนพี่เป็นอาจารย์เลยนะ อย่างนี้ของเมืองอะไร
อูจิใช่ไหมตัวนี้ใช่อูจิ
อูจิ
บางตัว
เอาจริงๆนะร้านอาหารนะมาขอความรู้จากพี่เจี๊ยบนะเราไม่ต้องซื้อก็คุ้มแล้ว
<laughs> มานั่งคุยกันได้สนุกสนุกมาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อแต่ผมว่าแบรนด์ที่ดีคือแบรนด์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะ hard sell
ค่ะ
แต่มันเรียกว่า educational sale
ใช
เมื่อ่ร้านมีความรู้เรื่องวัตถุดิบมากยิ่งขึ้นเขาก็จะกล้าลงทุนกับชาเขียวหรือมัทฉะเพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีต่อให้เราซื้อวัตถุดิบที่ดีที่สุดไปแต่ถ้าร้านไม่รู้วิธีการเล่าเรื่องไม่รู้ที่มาคุณค่ามันก็ถูกลดทอนไป
ใช่อันนี้เห็นด้วยนะ
ตอนนี้เราได้ความรู้เรื่องมัท ฉะเต็มๆ แต่ไม่รู้เลยซ้ำว่าบริษัทไหนขาย Evergreen ครับ Evergreen ฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้เรายังเหลือเวลามาเดินอีกประมาณสัก 3 วัน อยากจะมาคุยกับพี่จิ๊บมาที่บูธ
มาคุย ได้จิ๊บ
U28 Evergreen ได้ ผมมั่นใจนอกจากได้ใบชาดีๆ ผงชาดีๆ เราจะได้ความรู้ดีๆ ไปด้วยครับ
ได้
ได้ครับ และเนี่ยก็คือทั้งหมดของตัวอย่างบูธเพียงส่วนเดียวของตัว Japan Pavilion นะ จัดโดย JETRO องค์กรของญี่ปุ่นที่เขาพยายามคัดเลือกวัตถุดิบจากต้นทางที่ประเทศญี่ปุ่น ส่งตรงถึงเจ้าของร้านอาหารจริงๆ จริง ๆ วันนี้เรายกตัวอย่างอยู่ประมาณสัก 6 บูธจาก 40 บูธเท่านั้นเองแล้วก็หลายบูธเนี่ยเขามีล่ามคนไทยที่จะคอยให้ความรู้ด้วยอย่างที่ผมบอกครับ บางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อ แต่เรามาหาความรู้ก่อน เมื่อเรามีความรู้กับเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้น เราก็จะรู้ว่าเงินที่เราจ่ายไป เราจ่ายกับให้ของที่คุ้มค่าหรือสมกับราคาเราหรือเปล่า อย่างที่สำคัญที่สุดพอเรามีความรู้ในการเลือกวัตถุดิบมากยิ่งขึ้น เราอย่าลืมสื่อสารกับลูกค้าด้วยของมันจะมี value ถ้าเรารู้จักการสื่อสารกับลูกค้า ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจเรายังเหลือเวลาอีกประมาณสัก 3 วันในการมาเดินนะ อยากให้มาเดินแต่ว่ามันมี 2 ฝั่ง เรามีในฝั่ง Challenger กับ Exhibition Hall ของโซน JETRO เนี่ยหรือ Japan Pavilion มันอยู่ที่ Exhibition Hall ฮอที่ 8 ล็อกที่ประมาณ 20 ก็อยู่ตรงกลางๆแหละ ก็ถือว่ามาเดินมาอัปเดตความรู้กัน แล้วก็เผลอๆไม่แน่อาจจะเจอผมด้วย ฉะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมมาเดินงานของ Thaifex กันนะครับ EP นี้ไปละ